ขอบคุณครับน้องนิชกุลนะครับ มาถึงคนต่อไปหมายเลข10นะครับ พบกับน้อง นิรัตพรครับ ขอบคุณครับนิ รัตพรนะครับหมายเลข10